เป็นอะไรเกิดอะไร
อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะเขาเรียก ไอ้
ท่อน้ำเลี้ยงเหรอคะ
ท่อน้ำเลี้ยงครับ
หรืออะไร ท่อน้ำเลี้ยงแตก
อ่า ก็เลย
แล้วพี่
ไคโตซาน
พี่เห็นตรงนี้พี่ทำไงเอ่ย
ใช้ไคโตซาน จากสองเป็นสามครับ
อืมก็คือปกติน้ำสองร้อยลิตร
ฉีดที่แผลอย่างเดียว อ่า
ปกติน้ำสองร้อยลิตรนะคะ
ครับ
พี่อีเราจะใส่ไคโตซานสองช้อนบาทสองช้อนใหญ่นะคะ
อ่า ครับ
แล้วก็แต่ว่าแต่ถ้าเกิดเจอแบบนี้พี่แก้ไขโดยการใช้ไคโตซานเป็น
เพิ่ม สามช้อน
สามช้อน
อ่า
อืมเพิ่มอัตราส่วน
เวลา ฉีดให้อาหารเราก็ฉีดเป็นแผลไปด้วยครับ
อืมอันนี้คือเจาะเฉพาะไคโตซานอย่างเดียวไหมคะตัวเนี้ยพี่แผลเนี่ย
ครับ ไม่ครับอ่ากรดอะมิโนด้วยครับ
หรือกรดอะมิโนด้วย กรดอะมิโนใช้เท่าไหร่คะ
อะมิโนสอง
อ๋อเพียงแต่ว่าเราเพิ่มไคโตซานอีกช้อนนึง
ครับใช่
แล้วก็ใช้ยาลาไหมคะ
ยาลาไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้นะคะนี่ยาลาไม่ได้ใช้เลย
อ่าไม่ได้ใช้ยาลาเลย
อืมเดี๋ยวก็มันค่อยๆฟื้นเนาะ
ครับ
อันนี้คือพี่อ่าพี่เขาสั่งซื้อออนไลน์นะคะแล้วก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมพี่ก็ถามแต่ไคโตซานเพราะของเราเป็นชุดคู่หูวันนี้เลยได้รู้เคล็ดลับแล้วพี่เขาเอามาซ่อม
อืม
อืมมาซ่อมต้นพืชที่มีปัญหา
ครับ
โดยที่ไม่ต้องใช้ยารา
ยาลาครับ
อ่า <laughs> อยากให้เป็นอินทรีย์เนาะพี่เนาะ
ครับ
อือหือนี่ ขั้วเหนียวจริงขั้วเหนียวจริง
อ่า
อ่ะ <laughs> ต้องเด็ดต้องเด็ด
มีออกมามาเรื่อยๆหลายรุ่นนะ
อ๋อจ้ะ
<laughs>
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่